ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິພາມາເຮັດแซลมอนกุ้งดองซีอิ้ว กินกับสาหร่ายเนาะ เนื้อกุ้งเด้งๆ แล้วก็แซลมอนนี่บ่คาวเลยเนาะ ราดแจ่วส้ม แซ่บๆเนาะ มาลงมือเกี่ยมเครื่องกันเลย ก่อนอื่นก็จะมาซอยขิงเป็นแว่นๆแบบนี้เนาะ จะใส่ขิงแก่ เพื่อเฮาสิได้เอาไปเคี่ยวใส่กับน้ำดองเฮาหั้นเนาะ มาปรุงน้ำดองกันเลย จะใส่น้ำตาลบักพร้าว แล้วก็ซอสถั่วเหลือง ใส่มะลีน แล้วก็ใส่น้ำล้าเนาะ ส่วนผสมที่เน่ใส่ก็ใส่มะลีนจองหนึ่ง น้ำตาลบักพร้าวจองหนึ่ง น้ำล้า 2จอง แล้วก็ใส่ซอสถั่วเหลือง 2จองเนาะ ปรุงเอารสชาติที่เฮามักหั้นแหละเนาะ ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อที่เน่ใช้เนาะ ใส่ขิงที่เฮาซอยไว้หั้นลง แล้วก็เอาไปเคี่ยว เน่จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปอีกสองก้อนเนาะ ทำอิดก็จะใช้ไฟแฮงเคี่ยว พอหม้อฟดแล้วก็ผ่อนไฟลงเป็นไฟกลางเนาะ เคี่ยว 2 หา 3 นาทีเนาะ ซิมเบิ่งรสชาติที่เฮามักหั้นแหละเนาะ ถ้าว่าเค็มก็เติมน้ำเพิ่มได้เนาะ หลังจากนั้นหั้นก็สิเอาไปตั้งใส่น้ำก้อนเพื่ออยากให้เย็นไวหั้นนะ หรือว่าไผอยากใส่ในตู้เย็นก็ได้เนาะ หรือว่าคันไผมีเวลาก็แค่ตั้งพักไว้ให้เย็นเนาะ มาบัดนี้ก็มาเกียมกุ้ง วิธีเอาขี้กุ้งหรือว่าไส้กุ้งออกเนาะ ก็ใช้มีดปลายแหลมหรือว่าไม้จิ้มแข้วก็ได้เนาะ เจาะเข้าไปในหางกุ้ง อันข้อที่ 1 หรือข้อที่ 2 ก็ได้เนาะ แล้วก็ดึงไส้ออกมาแบบนี้เนาะ กุ้งที่ใช้มื้อนี้ก็จะเป็นกุ้งแช่แข็ง เพราะว่าเขตที่เน่อยู่ช่วงนี้หากุ้งเป็นบ่มีเนาะ ที่หาได้ก็มีแต่กุ้งแช่แข็งนี่แหละเนาะ กุ้งนี่ก็เฮ็ดแซ่บคือกัน ต่างแต่เฮาต้องใช้เวลาล้างให้สะอาด เน่ก็จะล้างเกลือเนาะ ซาวเกลือนาทีหนึ่ง แล้วก็ล้างจนว่าน้ำใสพู้นแหละเนาะ หลังจากนั้นก็สิเอาไปซาวแป้ง แป้งอเนกประสงค์อีกเที่ยวหนึ่งเนาะ ล้างให้สะอาด เพราะว่ากุ้งเขาเจ้าแช่แข็งมาบ่ฮู้ว่าแช่ดนปานใดเนาะ ก็ต้องได้ล้างให้สะอาดแด่ก่อนสิเอามาเฮ็ดกิน หากุ้งสดบ่มีก็ต้องได้ใช้กุ้งแช่แข็งแบบนี้แหละเนาะ แต่ว่าถ้าผู้ใดหากุ้งสดได้หั้นนะ บ่จำเป็นต้องล้างแป้งก็ได้เนาะ แค่เฮาแช่น้ำเกลือไว้ซื่อๆ ก็โอแล้วเนาะ นี่ก็สิซาวแบบนี้ แล้วก็ล้างออกเลย บ่ได้แช่เมี้ยน ล้างจนกว่าน้ำใสพู้นแหละเนาะ เมนูนี้นี่อยากว่าเฮ็ดกินตลอดเลยเนาะ เฮ็ดเทื่อใดก็แซ่บเนาะ บ่มีคาว หลังจากที่เฮาล้างแล้วเนาะ ก็จะเอาไปแช่ใส่น้ำก้อน ช่วงที่เฮารอก็แช่น้ำก้อนไว้เนาะ จะเฮ็ดให้กุ้งเฮาหั้นเด้งเพิ่มขึ้นอีกเนาะ นี่ ล้างแล้วก็สิใสแบบนี้เนาะ หลังจากนั้นนี่ก็สิแช่น้ำก้อนปะไว้แบบนี้ ช่วงที่เฮาเกียมเครื่องเนาะ ก็แช่ปะไว้ จะซอยอันกระเทียม แล้วก็ซอยหมากเผ็ด กระเทียมกับหมากเผ็ดนี่น้อยหลายนี่แล้วแต่เฮามักเนาะ เด้ กุ้งที่เฮาล้างก็จะใสงามอยู่เนาะแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ปลาแซลมอน มักตอนน้อยตอนใหญ่ก็ซอยเอาตามที่เฮามักเนาะ ก็มาเริ่มดอง บัดนี้ก็จะใส่กระเทียมซอยหั่น ใส่หมากเผ็ด หมากเผ็ดกับกระเทียมนี่ไผมักน้อยมักหลายก็ตามเอาแต่มักเด้อ
หลังจากนั้นก็โรยเม็ดงา เม็ดงานี่สิโรยตอนนี้เลยก็ได้ หรือว่าโรยตอนที่เฮาสิกินก็ได้เนาะ ใส่น้ำดอง น้ำดองนี่ make sure ว่าเย็นแล้วเนาะจั่งใส่ นี่ ราดใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นเนาะ เฮาก็เอาฝาปิดไว้ แล้วก็เอาไว้อยู่ในตู้เย็น อย่างต่ำหั้นประมาณ 4 ชั่วโมงขึ้นไปเนาะ 4 ชั่วโมงก็กินได้แล้วเนาะ หรือว่าไผอยากเอาไว้ overnight ก็ได้เนาะ เอาไว้ได้หลายมื้ออยู่เนาะ นี่หลังจาก 4 ชั่วโมงเนาะ นี่ก็สิมากินเลย กินคนเดียวเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดเท่านี้นี่ก็กินได้ประมาณ 2 หา 3 เทื่อพู้นได๋นี่ อันนี้ก็แม่นผักกับเนาะ ผักกับนี่ก็แล้วแต่เฮามัก กินกับผักคะก็แซ่บเด้อ เนาะ จัดเรียงใส่จานเลย นี่กุ้งเด้งๆ หั่นๆ ได๋ เนาะ หลังจากจัดจานแล้วก็สิมาเฮ็ดแจ่วส้ม กินกับแจ่วส้มจั่งแซ่บเนาะ ใส่หมากเผ็ดดิบ กระเทียม ฮากหอมป้อม แป้งนัว น้ำตาล แล้วก็ตัวนี้แม่นน้ำตาลเคี่ยว แป้งนัวไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้เนาะ หลังจากนั้นเฮาก็บรรเลงปั่นให้หมุ่นเนาะ นี่ สิประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใส่น้ำปลา น้ำมะนาว ปรุงเอาตามที่มักโลดเนาะ ส้มหวานนัว ซิมเบิ่งเนาะ พอหยังเฮาก็ปรุงเพิ่ม หลังจากที่เฮาได้รสชาติที่เฮามักแล้วก็จัดเลยบัดนี้นะ
แซ่บขนาด เฮ็ดกินเด้อ เฮ็ดกินเด้อ แซ่บ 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 บ่มีคาวเลย เนื้อกุ้งเด้งขนาด มาลองเบิ่งปลาแซลมอนบัดนี้ เทียมหมากเผ็ดใส่ แซ่บขนาดเลย แซ่บ บ่มีคำบรรยาย บ่ฮู้สิเว้าว่าจั่งใด ฮู้แต่ว่าแซ่บ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ โอเค คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย.